โลกในยามาฮ่าลีกวันนักเรียนนำธงลงสู่สนามเลฟเฟอรี่ผู้ตัดสินจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนำกีฬา ลงสู่สนามครับแม่
วันนี้นะฮะโอ้กระบี่เอฟซีมาในชุดสี ฟ้าเลยนะครับเข้า
ครับ
เวลาต่อจากนี้ สองพันสิบสอง ณ สนามวโรกาสม
กัปตันทีมทวีพงษ์เจริญรูปครับหมายเลขสิบสี่ทีวันนี้ครับ goalkeeper เป็นธีรวัฒน์ปิ่นประดับ ผู้เล่นหมายเลขสามดนัยวาวงเชียงคำ ผู้เล่นหมายเลขสิบสามสอนสอนชัยคณพลกัปตันทีมหมายเลขสี่ทวีพงษ์เจริญมา หมายเลขยี่สิบเอกชัยนุ้ยขาวแล้วก็หมายเลขยี่สิบเอ็ดก็ ทีมชาติไทยสิบเก้าปีอนุสิงหราชหมายเลขยี่สิบเก้า แล้วก็หมายเลขสามสิบเอ็ดทีมบอร์ดบริหารนะครับ แล้วก็วุฒิศรีมาคะใส่ผู้เล่นมานาม หมายเลขสิบหกยุทธนาจงนอก ผู้รักษาประตูกับผู้กำกับชอบบอลและก็หัวหน้าผู้สอนครับ ผู้ที่ไม่มีไซส์ใส่ในส่วนของกางเกงวอร์มครับก็เลยใส่กางเกงยีนทุกนัดครับ
ครับ
วรวุฒิศรีมาคะ
โอ้กำลังใจเต็มที่นะสำหรับวันนี้ถึงฝนจะตกนะครับใครที่อยู่ด้านล่างของอัฒจันทร์นะครับก็เชิญขึ้นบนอัฒจันทร์ได้แล้วครับอีกไม่กับกระบี่เอฟซีนั่นเองครับ
ทันทีขยับรถด่วนครับรถของท่านขวางผู้อื่นเยอะมากเลยครับ